ครับ
เราไม่ได้มีหน้าที่ไปแจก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 นะครับ เพราะนั้นเราทำให้ประชาชนทำมาหากินได้ แล้วเราเก็บภาษีมา
พรรคเพื่อไทยเขาขึ้นเลยนะ ฟังคุณธีรชัย จากพรรคพลังประชารัฐ
ต้องขอเคลียร์ด่วนเลยข้ามวันไม่ได้อ่ะ
วิพากษ์วิจารณ์ชำแหละซะยับเยิน
จัดให้ค่ะ
คือคือคือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
อืม
คุณธีรชัยพลังประชารัฐ บอกว่าคูปองที่แจกผ่านกระเป๋าเงินดิจิตอล
อืม
เอาไปใช้บนได้ เอาไปใช้ชำระหนี้ระหว่างกันได้
นะ
มันเข้าข่ายเป็นเงินตราชนิดหนึ่ง
มัน เป็นเงินตรา
ดังนั้น มันมีกฎกติกามารยาทตามพรบเงินตราของแบงก์ชาติ
พรบเงินตรา อ่า
และทำนายล่วงหน้าระวังเถอะ คูปองหมื่นบาทของพรรคเพื่อไทยมันจะ technical foul
สะดุดอะ
ระวังจะแพ้ฟาว
ไม่ได้เกิด
จะโลภปากอ่าวอะไรประมาณนั้น
เออว่างั้นเถอะ
คุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชขึ้นเลย
อ่ะเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วก็ไปฟังคุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชกันนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอพรหมินทร์คะ
สวัสดีครับคุณหมอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต้องมาอธิบายละ
คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณมากนะเมื่อเมื่อตะกี้ refer ถึงผมชนะ
คุณธีรชัยพลังประชารัฐเขาฟันธงว่านี่ก็คือเงินตรา
เออ
อ่าครับงั้นขออนุญาตอย่างนี้เลยนะครับประเด็นสองสามประเด็นที่ที่ไปคนอื่นเป็นคนวิจารณ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะคุณธีร
ครับ
ว่าก็ดีจะได้เคลียร์คำสั่ง
ชัย อืม
ครับ
อันที่หนึ่ง เราพูดหลายครั้งว่านี่ไม่ใช่ digital currency แปลความว่าไม่ใช่อีกสกุลหนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
นะครับตะกี้คุณธีรชัยคงจะได้เอกสารกระท่อนกระแท่นนะครับ ซึ่งมันเป็นเอกสารที่เขาศึกษากันนะครับ ระหว่างครึ่งครึ่งกลางๆนะครับซึ่งผมเห็นหลายหลายคนหรือสื่อไปอธิบายซึ่งไม่ใช่นะครับ
ครับ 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 ครับ
เราไม่ใช่เพื่อไทย ไม่ใช่เพื่อไทยดิจิทัลไม่ใช่ไม่ใช่สกุลที่ดิจิทัลที่พูดถึง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่
อืม
private ครับ
ครับ
มันหมายถึงว่าถ้าออกคือออกในนามของรัฐ
อืม
คุณดนัยกับคุณแมวสาวลองนึกดู
ครับ ครับ
ธนบัตรที่ท่านใช้อยู่ในฮะใครเซ็นชื่อครับ
ครับรัฐมนตรีคลัง
ค่ะคลังค่ะคุณ
รัฐมนตรีคลัง
รัฐมนตรีคลัง
ถูกต้องไหมครับ
คลัง ถูกต้อง
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่ารัฐเป็นคนออกนะครับอันนั้นอันนั้นแก้ไปอันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพระราชบัญญัติเงินตราที่พูดถึงเราก็คือเทียบเท่ากับอันนี้
ครับ ครับ
คำว่า digital currency ที่กำลังกล่าวอ้างไปไปไกลถึงขนาดไปแลกเปลี่ยนอนนุนอันนี้ไม่ใช่
ครับ
เราใช้เฉพาะกิจตัวนี้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องสองเรื่องเคลียร์ละหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ digital currency ใหม่
ครับ
นะครับสองก็คือเรามีอิงตามพระราชบัญญัติ ต่างๆนะครับ ซึ่งอนุญาตให้มีการใช้ตัวนี้นะครับ
ครับ
และเป็นบาทเท่ากับบาทไม่สามารถแกว่งไป ผมว่าดรเผ่าภูมิอธิบายเรื่องนี้หลายครั้งนะครับ
ครับ
เอ่อเรื่องถัดไปอ่าฮะมันมีเรื่องเรื่องตรงนี้ อันที่สองเรื่อง privacy
ครับ
นะครับ
อืม
ผมว่า บล็อกเชนเป็นตัวที่ให้เรื่องของ security สูง
ครับ
และทำโดยรัฐ
ค่ะ
ผมถามว่าวันนี้เนี่ยคุณจดทะเบียนต่างๆ
ครับ
หรือบัตรเครดิตต่างๆ ก็มันก็มี privacy ของมันอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้าหกสิบล้านถามว่าคนถือบัตรเครดิตมันก็ไม่ได้น้อยกว่านั้นนะครับ แล้วคนที่บอกว่าไปใช้อะไรต่างๆเนี่ยก็คืออยู่แถวบัตรเครดิต
ครับ ครับ
เจ้าของบัตรคงจะรู้จักว่าจะใช้อย่างไร แน่นอนที่สุดยิ่งพูดถึงตัวนี้คำว่าบล็อกเชนกลายเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญที่สามารถ secure ในเรื่องพวกนี้ได้
ครับ
ประการที่สามคือผมว่าเราชัดเจนว่าเรา mobilize เรื่องของงบประมาณนะครับ เพราะว่า เเรายังไม่เพิ่มภาษีนะครับผมว่าไม่ต้องไปเพิ่มภาษีไม่ต้องไปแก้กฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
เหมือนอย่างที่คนอื่นเขาใช้กันต้องขอบคุณมากที่คุณดนัยนี่ไปสัมภาษณ์พรรคอื่นเขาเขาใช้เยอะกว่าเราเยอะแต่ว่าของเราเนี่ยบริหารเป็น
ครับ
หน้าที่ของรัฐ
ครับ
นะครับต้องเปรียบถ้าเปรียบเหมือนกับเป็นเป็นบริษัทหรืออะไรฟังเราเป็นสาย administration
ครับ
นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในเรื่องของแอดมินเพื่อให้ประชาชนทำมาหากินให้ดีขึ้น
อืม
นะครับผมใช้คำว่าเราแปรเปลี่ยนเป็นรัฐรัฐอุปสรรคเป็นรัฐส่งเสริมนะครับคือส่งเสริมทำมาหากิน
อืม
ครับ
นะครับอันนี้บทบาทมันชัดเจนเราไม่ได้มีหน้าที่ไปแจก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 นะครับเพราะนั้นเราทำให้ประชาชนทำมาหากินได้แล้วเราเก็บภาษีมาหน้าที่ที่สองก็คือการจัดเกียรติคนที่ได้ประโยชน์เยอะมาจุนเจือคนที่ขาดเขิน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าพรรคเราเนี่ยพูดเรื่องสวัสดิการเนี่ย บางๆแต่ว่าไม่ได้หมายความไม่ต้นเหตุของคนที่ต้องการสวัสดิการคือคนที่รายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นต้นเหตุจึงต้องไปดูแล
อืม
หากเราเพิ่มรายได้ทั้งยวงแล้วตรงนั้นมันพ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับ
อืม อืม อืมอืม
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่เราจะไม่ได้ดูแลแบบเราส่งเสริมให้ประชาชนทำมาหากินแล้วยืนได้ด้วยแข้งขาของตัวเอง
ครับ
นะครับอันนั้นเป็นปรัชญาใหญ่เพราะฉะนั้นเราเน้นตลอดเวลาเป็นการสร้างรายได้มีหนี้คุณก็เอารายได้มาจุนมาแก้หนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วอย่างไรก็ตามเราไม่ได้ละเลยนะครับคนที่ขาดเขินก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วสวัสดิการที่ดีๆเราก็จะดูแล
ครับ
ผมยกตัวอย่างเรื่องสามสิบบาทเป็นด้านสวัสดิการที่สำคัญ
ครับ
ค่ะ
ถามว่าคนสูงอายุค่าใช้จ่ายสิ่งที่สำคัญก็กลายเป็นเรื่องการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นเราดูแลกลุ่มพวกนี้เป็นพิเศษนะครับ
ครับ ครับ
เรามีสถานที่จะให้ดูแลคนป่วยเป็นพวกมะเร็งระยะสุดท้ายหรือคนแก่คนป่วยติดเตียงต่างๆเพิ่มบริการพวกนี้ก็จะลดภาระเพื่อปลดปล่อยญาติพี่น้องที่ต้องมาดูแลกันให้ไปทำงานนะครับผมว่าหลักใหญ่ๆผมขอชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ โอเค โอเค คุณหมอครับ ขอย้อนกลับไปประเด็นแรก
อืม
ที่คุณหมอยืนยันว่าไม่ใช่เงินดิจิทัล
ครับ
อืม
และไม่ใช่เพื่อไทยดิจิทัลอย่างที่พูดกัน
ไม่ไม่ใช่ digital currency ไม่ใช่นะครับใช้ใช้ภาษาใหม่นะครับไม่ใช่สกุลเงินใหม่
อืม
โอเค
อืม
เราเราไม่ได้ไปออกสกุลเงินใหม่นะครับ
อืม
ไม่ไม่ใช่สกุลที่ไปเอ่อเดี๋ยวที่ขณะนี้ไปเพิ่งคริปโตไปถึงเรื่องของเอ่ออะไรฮะเงินสกุลใหม่ที่จะไปแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศไม่ใช่ฮะเราจะหยุด
โอเค ครับ โอเค
อืมไม่ได้ออกสกุลเงินไม่เป็นสกุล
หยุดเฉพาะตรงนี้ก่อน
ครับ
เงินใหม่อ่า
ครับครับ ถ้าฉะนั้นท่านเดี๋ยวได้ถามนิดหนึ่งสิฮะว่าคูปองของของคูปองของเพื่อไทยเนี่ยนำไปใช้วนได้ไหมนำไปชำระหนี้ระหว่างกัน
ใช่ครับแต่
ตามกฎหมายอืม
ได้ไหมอืม
คือชำระหนี้เพื่อซื้อสินค้าไงครับเราระบุเลยสินค้าสมมติว่าเขาซื้อซื้ออะไรเนี่ยนะครับแล้วใช้เฉพาะเรื่องสินค้าเพราะเราจำกัดตรงนั้นก่อนแต่ว่าเราไม่ต้องการให้ไปชำระหนี้เก่าเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจมันกระตุ้นนี่ปรัชญามันชัดเจนเราคือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ
อืม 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 อืม
คือ
ครับ
อืม
ต้องไปซื้อของ อืม
ไม่ใช่เอาไปใช้หนี้เก่าไม่ใช่ไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ต้องไป
มันเถอะ
วันนี้วันนี้เนี่ยพอมี
ซื้อของใหม่อืม
เออ
คำถามต่างๆเราก็เนี่ยฮะ เรา คือเราเห็นทางใหญ่ๆนะครับในรายละเอียดเนี่ยอย่างเช่นตะกี้เราบอกว่าที่คุณดนัยเคยถามว่า
ฮะ
แล้วพวกที่อยู่ห่างไกลบนเขาเราผมเจอปัญหานี้ง่ายนิดเดียวเลยครับ
ฮะ
เนื่องจากว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเราเปลี่ยนเงื่อนไขเฉพาะจุดเฉพาะกลุ่มได้สบาย
ครับ
อืม
ๆนี่ระหว่างที่ที่คนมีปัญหาเยอะแยะนะผมผมผมว่าเวลาที่ผ่านมาคือคุณดนัยให้เกียรติเรามาก
ครับ
ถามเราวันนี้ผมเข้าสายเป็นครั้งที่ห้าของพรรคเพื่อไทยในรอบสองสัปดาห์ต้องขอบคุณมาก นะครับซึ่งมันทำให้เราได้มีโอกาสชี้แจงแต่ผมบอก
ฮะฮะ
ด้านหนึ่งนะครับ
อืม
ส่วนของประชาชนน่าสนใจ
อืม
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์สสผมนะครับ
ครับ
บอกว่าเขามาปรึกษาผมหมอผู้ใหญ่บ้านมาหารือผมในหมู่บ้านเขาเนี่ย มีประชาชนที่ที่มีคุณสมบัติพร้อมทั้งหมดสองร้อยหกสิบคนเท่ากับ สองจุดหก ล้านบาท
ครับ
นะครับแต่ร้านค้าของเขามีสามร้านผู้ใหญ่บ้านมาหารือสสผมบอกว่า ท่านสส ผมจะคือผู้ใหญ่บ้านจะขอตั้งร้านนะครับ ตั้งร้านขึ้นมาเป็นร้านของหมู่บ้านเลยเพื่อจะเอาเงินสองล้านเนี่ยมาหมุนเวียนกันได้ไหมโอ้โหผมนึกไม่ถึงว่าประชาชนเขาคิดขนาดนี้ไปแล้วนะครับคือเขาเพียงแต่เดี๋ยวมาจดทะเบียนนะครับ
อืม อืม อืม
ค่ะ
จดทะเบียนขึ้นว่าเป็นผู้รับซื้อเสร็จแล้วเขาจะจัดการอีกตอนหนึ่งเรื่องหรือเปล่าแล้วแต่นะครับถ้าแต่ถ้าเขาอยู่ในระบบภาษี
ครับ ครับ
เขาสามารถไปขึ้นเงินได้ทันทีแล้วเอาเงินก้อนนี้หมุนเวียนไปได้
ครับ ครับ
สมตามเจตนาเรา
โอเค
ไม่เพียงแค่นี้นะครับสสอีกท่านหนึ่งบอกว่า
ครับ
พอพอเราเล่าสู่กันฟังสสอีกท่านหนึ่งที่พะเยาก็ไอ้โทษฮะที่ลำพูนบอกบอกว่าหมอเนี่ยสหกรณ์พวกสหกรณ์การเกษตรที่มันอยู่ในชุมชนอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวพวกพ่อค้าแม่ไอ้พวกไอ้แม่บ้านต่างๆมาฝากขายผงขายผักมันก็สามารถเงินจำนวนนี้ได้เห็นไหมครับด้านประชาชนเขาไม่ได้มีข้อสงสัยแต่เขาคิดวิธีที่จะใช้ประโยชน์อันนี้ได้
ครับ
ผมว่านี่เป็นความ
ครับ
ความสวยงามของเรื่องระบบประชาธิปไตยกับโครงการนี้ออกไปครับผม
โอเค โอเคเอาให้สังคมเอาสิ่งที่คุณธีรชัยวิจารณ์เอาสิ่งที่คุณหมอพรหมินทร์พูดเมื่อสักครู่ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเองก็แล้วกันหน้าที่ของเราก็ประมาณนี้ผมหมดหน้าที่แล้วคุณหมอพรหมิ
อืม
ขอบคุณมาก
นทร์
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณมาก
ขอบพระคุณนะคะคุณหมอพรหมินทร์คะ
ครับครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะมาตอบทั้งสามประเด็นที่คุณธีรชัยตั้งไว้อืม
สวัสดีครับ ไม่รู้ เอาของคุณธีรชัยเอาของคุณหมอพรหมินทร์ไปชั่งน้ำหนักกันเอาเอง
ไปชั่งน้ำหนักกันเองเพราะว่าเราได้ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วนี่นะคะ
ฟังเข้าใจฟังไม่เข้าใจก็โปรดได้เข้าใจ
ค่ะ <laughs> เออเนอะเข้าใจไม่เข้าใจโปรดได้เข้าใจอ่ะ
โปรดได้เข้าใจอ่ะโอเค